ด้วยคำถามที่เยอะมากๆ จนต้องมี EP 3 ค่ะสำหรับ Q&A Monstera Albo หยิบเอาคำถามที่เป็นใจหลัก และนำที่คล้ายๆมารวมกันนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไป เพราะจริงๆคำถามยิบย่อยมีเพียบเลยค่ะ วันนี้ได้โอกาสพี่เจฟเขาตัด Albo ค่ะ เราก็เลยจะมาดูพี่เจฟทำงานด้วยกัน แล้วก็ไปให้พี่เจฟเขาช่วยตอบคำถามของเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปดูพี่เจฟทำงานกันค่ะ
เรารับอัลโบเข้ามาใหม่หนึ่งต้นนะครับ จริงๆรับเข้ามาหลายต้นแหละ แต่ว่าต้นนี้พร้อมที่จะตัดที่สุดนะ เพราะว่าอีกต้นหนึ่งแทงใบใหม่แล้วนะครับ
เป็นคำถามที่ให้เพื่อนๆได้ถามไว้นะคะ ตอนแรกว่าจะ10นะ แต่เหมือนจะเกิน เริ่มคำถามแรกคือ
ว่ามา
เนี่ยพอได้มาปุ๊บ คือต้องรื้อตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเลยหรือเปล่า
คือผมจะรื้อเลยนะ แต่บางคนที่ทักมาถามว่าควรรื้อไหมนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือมันแทงใบดีครับ ก็ปล่อยมันก่อนก็ได้นะครับ เห็นความเจริญเติบโตของมัน เห็นรากของมันอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะปล่อยมันก่อนได้นะครับ แต่ถ้าเห็นว่า อย่างที่เราทำคลิปที่แล้วเนี่ย ทำไมผมถึงรื้อเพราะ มันมีบางใบที่มันถูกตัดไปที่มันใบเน่าไปข้างล่างอะไรเงี้ย แล้วเครื่องปลูกผมเห็นแล้วว่ามันเละมากนะ ผมก็เลยจะต้องรื้อนะแต่ถ้า
อ๋อ
เอามาอยู่บ้านสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมันเจริญเติบโตดีก็ไม่จำเป็นจะต้องรื้อก่อนก็ได้นะ แต่ถ้ามันเห็นว่า รากน้อยเริ่มเน่าเริ่มเหี่ยวคือต้องรื้อเลย
แล้วอย่างเงี้ยที่พี่เจฟเห็นเขาก็ถือว่าโอเคไหมคะ
อ่ะ ที่ผมเห็นอย่างนี้นะครับ ตอนมาเนี่ยใบเนี้ยมันเพิ่งเกิดใหม่ แล้วมันก็ตึงดีปกติดีมาไม่มีใบเสียหาย
อือฮึ
แล้วรากอะเต็มกระถางนะครับ นี่ขนาดรากที่ล่อไว้นะนี่เต็มกระถางเลยเดินทะลุกระถางเนี้ย
อืม
เห็นไหมแต่ว่าที่ผมไม่รื้อเนี่ย ตั้งแต่มาวันแรกเพราะว่าผมเห็นรากมันเนี่ยเต็มนี่เลย เลยปล่อยมันนะครับ เพราะว่าเราจะรื้อตัดอยู่แล้วนะอ่ะบอกก่อนนะ
อือฮึ
ต้นเนี้ยมาสภาพแบบนี้เครื่องปลูกแบบนี้นะครับ ผมเอามาเนี่ย ผมจะยังไม่ตัดนะตอนแรกอ่ะ อันนี้เอามาพักไว้ที่บ้านนะครับ ดูอาการนะครับ เพราะว่ามันมีปลายรากบางอันที่เน่านะครับนี่เน่า ผมเห็นอาการมันไม่ดีนะครับ สมมุติว่าถ้าเราตัดเนี่ย แล้วเอาไอ้รากส่วนที่เน่าเนี่ยไปปลูกเนี่ย มันอาจจะเน่าเพิ่มได้นะ เมื่อวันก่อนเนี่ย ก่อนที่ผมจะตัดผมฉีดยาเชื้อราไว้ เนี่ยครับใบที่เป็น
อ๋อ ที่เป็นคราบๆเนาะ
แป้งๆฟ้าๆนะครับ อันนั้นคือผมตัดเป็นยาเชื้อราไว้นะครับ
อันนี้คือพี่เจฟเอายอดกี่ใบคะ
3 ใบ
โหอันนี้กิ่งใหญ่มากเลยเนาะพี่เจฟ
ต้องใหญ่มาก
อุ้ยลายสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใหญ่กิ่งใหญ่
ลายที่กิ่งเขายับมาก ปัญหาเวลาขึ้นเสามะพร้าวคือการแงะใช่ไหมพี่เจฟ
ต้อง ปกติผมจะตัดทิ้งนะเนี่ย ว่าอันนี้เอาไว้ ลองเช็คดูก่อนนะ
เสามะพร้าวเวลาสมมติรากฝังเข้าไปอ่ะเราจะตัดเสาตัดไอ้ตัวมะพร้าวออกเพื่อที่จะรบกวนรากให้น้อยที่สุดถูกไหมคะ
ใช่
ขอถามคำถามที่สองเลยที่มีเพื่อนๆถามมาเลยนะ
มาเลย
อันนี้เป็นประเด็นที่แบบมีหลายคนมาช่วยตอบให้ด้วยค่ะพี่เจฟก็คือ
ว่า
คิดอย่างไรกับอัลโบที่ราคาถูกมากๆถูกไม่พอหลักร้อยแถมยังแบบ1แถม1
ก็ให้คิดว่าโจรไว้ก่อนเลยนะครับ อาจจะไม่โจรก็ได้นะ แต่ก็ระวังไว้นะครับ โจรเยอะนะครับ บอกเลยว่าโจรเยอะ
สมมุติขายถูกก็อาจจะมีใช่ไหมคะแต่ว่าก็ให้เช็คใช่ไหม
ก็อาจจะมีแต่ถ้าถูกแบบผิดปกติก็ คิดไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันถูกกว่าปกติเยอะ
หลายคนก็ไปช่วยตอบว่าโจรไหมเพราะว่าถ้าราคาต่ำมากๆจนถึงขั้นแบบต่ำมากๆไม่พอ1แถม1ด้วยก็ค่อนข้างจะเสี่ยงเนาะ
ตัดรากทิ้งไปเลย1เส้น
อ๋อ
อ่ะ รากเนี้ยมันแทงลึก ผมเลยตัดทิ้งไปเลยนะ1เส้น เพราะว่าถ้าเราไปดึงเนี่ยมันจะช้ำอาจจะเน่าได้นะ
พี่เจฟคะแล้วอย่างงี้พี่เจฟเก็บรากอากาศไว้หรือเปล่า
นี่ไง รากนี่เก็บเที่ยวนี้จะไม่ตัดนะครับ เราจะแช่ยาเชื้อราแล้วก็เร่งรากนะ รอบนี้
แช่นานขนาดไหนคะ
แต่แช่เฉพาะรากนะ เนี่ย
อ๋อ
แช่ไปอย่างเงี้ย สักระยะหนึ่งอ่ะ บอกไม่ถูกเกิดได้อ่ะ ประมาณ 10-15 นาทีก็ได้นะ เนี่ย แต่ผมก็จะแช่ก็คือระวังตัดเนี่ยแหละ
อืม
ตอนนี้นะครับ รากเนี่ยเน่า เห็นไหม เน่า ผมจะตัดนะ ตัดสูงไว้ก่อน นี่แผลอยู่นี่อีก ตัดสูงไว้ก่อน
อ๋อ นี่คือข้อเสียของหลักมะพร้าวเลยนะถ้าสมมุติจะตัด ชำเนี่ย รากเขาจะเกาะลึกลงไปซึ่งเวลาแงะก็คือตัว เสามะพร้าวก็จะ ไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้นะคะ
แต่ตอนหลังถ้าผมจะใช้เสาผมจะใช้ผ้าเฟลนะ คือแกะง่ายนะ โอเค อันนี้แน่นจัดตัดทิ้งเลยนะ เพราะว่ายิ่งดึงนะ ก็จะยิ่งเละ พอมันไปเน่าในกระถางอะ่ะ ก็คือมันจะทำให้อย่างอื่นเน่าไปด้วยไง ยากนะ แกะยากมาก
เนี่ยเพื่อนๆใครขึ้นเสามะพร้าวไว้นะคะจะแงะลำบากหน่อยมันสวยนะเสามะพร้าวเนี่ยได้ความสวยเต็มๆเลยไม่งั้นคำถามต่อไปก่อนระหว่างที่พี่เจฟตัด พี่เจฟคะเพื่อนๆถามว่าใบช้ำเกิดจากรากเน่าหรือเปล่า
ไม่เสมอไปนะ
เกิดจากอะไรได้บ้างคะ
โอ้อาจจะแฉะชื้นไปนะครับ ร้อนไปได้หมดเลยนะ มันเกิดได้กับแบบหลายสาเหตุมากๆนะครับ
ก็แสดงว่าต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่าง
แต่ซึ่งอาโบเนี่ย ผมจะบอกว่าช้ำเป็นปกติอยู่แล้วนะ
ซึ่งใบช้ำอ่ะก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตถูกไหมคะ
ต้อง
ไม่งั้นคำถามต่อไปเลยพี่เจฟพยายามตัดอัลโบมา2ครั้งแล้วพี่เจฟ แล้วก็ทั้ง2ครั้งเนี่ยตัดก็คือเน่าทุกครั้งเลย ก็ขนาดว่าทาปูนก็แล้ว ทาแช่ยากันเชื้อราก็แล้วสรุปก็คือเน่าทั้งหมดเลยที่แผลก็เน่าแล้วก็ลามไปว่าเน่าทั้งข้อเสร็จแล้วก็ลามไปเน่ายอดก็คือเน่าไปหมด2ครั้งอะเน่าทั้ง2ครั้งเลย
ก็ต้องดูวิธีการอบของเราก่อนนะว่าเราอบอย่างไงนะ คืออบเนี้ยครับผมจะบอกว่าอย่าไว้ในที่มืดนะอบอะไอ้ไว้ในที่ที่มีแสงบ้างนะครับถ้าอบในที่มืดก็มีโอกาสเน่าได้นะครับ แล้วก็เรื่องการตัดอีกนะครับตู้อบด้วยตู้อบก็มีส่วนนะครับหรือว่าถุงที่คุณอบนะครับ ผมเห็นบางคนส่งมาให้ดูนะ ตู้ที่อบหรืออะไรที่อบนะครับเอามะพร้าวไปใส่เอาอะไรไปใส่นะครับเพิ่มเชื้อราเพิ่มอะไรเข้าไปก็อาจจะเน่าได้นะครับ
มันอาจจะเป็นได้หลายขั้นตอนว่าอาจจะเป็นขั้นตอนที่เริ่มตั้งแต่ตอนตัด
ใช่
และก็ขั้นตอนการอบ
ใช่อ่ะเนี่ยให้ดูก่อนนะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน
ใช่ไหม
อันนี้เขาล่อรากไว้นะครับ ซึ่งเป็นมะพร้าวนะรากดี ถ้าอย่างนี้ถามว่าเราม้วนปุ๊บเอาไปปลูกได้เลยนะ ไม่ต้องอบมีรากขนาดนี้คือไม่ต้องอบนะ
อ๋อ อ่ะ
อ่ะแต่ว่าผมไม่เอา
เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาว่าเนี่ยถ้ารากเต็มขนาดนี้คือต้องอบไหม
ใช่เนี่
ไม่ต้องอบ
ยรากเต็มเลย ทะลุเลยอย่างเงี้ย
ไม่ควรอบเลยใช่ไหม
ถ้ามีรากแล้วคือไม่ต้องอบ แต่ว่านี้ผมไม่เอานะ ผมตัดทิ้งนะผมจะอบให้รากเกิดใหม่คือดีที่สุด
แสดงว่าถ้าเป็นรากอากาศ อบได้เหรอคะพี่เจฟ
ใช่ถ้ามีรากแบบ
โอเค
เป็นรากอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องอบตัดยอดโดเมนเนี่ยมันมีรากนิดหน่อยแล้วผมก็ไม่อบเลยนะดีกว่าที่ไปอบแล้วเน่านะยิ่งอบยิ่งเน่านะถ้ามีรากแล้วนะครับ
จากคลิปก่อนๆนะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วสำหรับคนที่ติดตามเรามานานแล้วนะคะก็จะรู้ว่าหลายครั้งเนี่ยพี่เจฟมักไม่ค่อยเอารากไว้
ใช่
คือจะตัดกุดเลย
เนี่ย
แล้วก็อบนะ แต่รอบนี้นะคะจะทำแบบนี้ให้ดูนะคะก็คือมีการแช่ยากันเชื้อราแล้วก็
เร่งราก
มีเร่งรากเข้าไปด้วยนะคะ
เพื่อให้เร็วขึ้นนะ
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะพยายามจะตัดหลายๆวิธีให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะเป็นหลายๆกรณีศึกษาเนาะ
ใช่ก็คือก่อนหน้านี้ไม่อบไม่ใช้ยา ได้ไหมก็คือได้เหมือนกันนะ คือทำให้ดูนะครับแต่ก็ใช้เวลาไง
ทำมาหลายแบบมากทั้งแบบมีใบไม่มีใบอบไม่อบละมีรากไม่มีรากคือพี่เจแบบทำมาให้ดูทั้งหมดนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะทุกคน
นี่มีของแถมด้วยต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวเราจะปลูกใหม่นะ โอเค ผมดึงเลยแล้วกัน จบ แค่นี้เลย เฮ้ย ของแถมไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ ไม่รู้ต้นอะไรนะ เป็นไข่ น่าจะเป็นไข่หลุดมานะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดข้อนี้ โอ้โห ตาอยู่ชิดตาเลยอะ
ถ้าสมมติตาแก่แล้วเป็นต้นที่แบบล่างๆแก่ๆแล้วเขาจะแทงยากด้วยไหมพี่เจฟ
ใช่ แทงยาก ตาแก่ก็จะแทงยากขึ้นนะ
อืม
อันนี้
แต่ก็ยังไงก็แทงไหมหรือว่าไม่เสมอไปคะ
ยังไงก็แทงแต่ยาก
อืม
ก็คือก็จะแทงยากหน่อยถูกต้อง
ใช้เวลา
นี่นะครับ เนี่ยรากเน่านะครับ มันจะเป็นเปลือกรากเนี่ยที่หุ้มอยู่กับเส้น ถ้ามีเส้นอย่างเงี้ย คือรากเน่าไปแล้วนะ เวลาเห็นนะครับ เนี่ยรากเน่านะครับ แต่ว่าเนี่ยก็จะมีขาวๆนี่คือรากที่ดีอยู่นะ นี่เน่า อย่างนี้คือเน่า
แล้วพอดึงออกมามันก็จะเป็นแบบเปลือกๆอยู่ข้างในใช่ไหม
เนี่ยแล้วก็เปลือก ใช่ครับ ก็คืออันเนี้ยเราจะต้องเก็บ
อืม
ทิ้งให้ได้มากที่สุดนะ ไอ้พวกเน่าๆเนี่ย
ว่าถ้ามันมีเน่าอยู่ข้างในมันจะลามไปได้เรื่อยๆใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ถูกต้อง คือมันมีโอกาสที่มันจะเน่าเพิ่มนะ
อืม
แล้วดูดิเห็นเครื่องปลูกไหม เวลาใช้มะพร้าวนะครับ รากดำปิดปีเลยนะ เพราะว่ามันเริ่มยุ่ยเริ่มหมดสภาพแล้วครับ
เสร็จแล้วทุกคนก็นี่เนาะทาปูนนะคะ ทาทั้งสองฝั่งเลยตรงไหนที่ส่วนที่โดนใบมีดนะแล้วก็มาคำถามเลยระหว่างที่รอพี่เจฟทาปูนเพื่อนๆสงสัยว่ายอดเขาอะหลุดเผือกแล้วเขาจะยกยอดพี่เจฟ จะรอดไหมถ้าใบเผือกอะ
ถ้าใบเผือกไม่รอดนะ ถ้าสมมุติยกนะครับ แต่ว่าถ้าเผือกเนี่ย คุณเลี้ยงไว้หลายๆใบนะ แล้วค่อยแบบไล่ให้เขาไล่ด้วยตัวเขาเองนะ แล้วเผือกเนี่ย อัดปุ๋ยเข้าไปเลยนะ เพื่อให้เขาเขียวขึ้นนะ อัดออสโมโคสเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ เลี้ยงให้รากดีๆนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้แบบ เป็น10ใบเลย ให้มันใหญ่ไป ให้มันเผือกก็ให้มันใหญ่ไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วเราค่อย ไปตัดตอนมันมีให้เราเลือกไง เลี้ยงไว้เนี่ย แล้วมันใบแรก เผือกใบ2เผือกใบ3เผือกใบ4เผือกยกยอดเลยปุ๊บ คุณก็มีแค่4ใบให้เลือกไง แล้วก็มันก็จะไปหมดเพราะว่ามันเผือกไปเลยนะ แต่ถ้าข้อเขาเขียวอยู่อ่ะ มันก็อาจจะ กลับไปเขียวได้นะ ผมถึงบอกอาโบนะครับ
อืม
เลี้ยงซื้อไม้นะ ให้มันติดเขียวไว้ก่อน แล้วมันจะขาวขึ้นเรื่อยๆนะ หรืออาจจะเขียวขึ้นเรื่อยๆก็เป็นไปได้นะ บอกไม่ได้นะ แต่ถ้าคุณเลี้ยงเขียวไว้อะโอกาสรอดก็จะดีกว่านะ แล้วก็ทนนะ ไม้เขียวโตไวด้วยนะครับ
เขาจะตัด3ใบ ใบที่3คือใบล่างสุดที่จะยกยอดเนี่ยเขียว2ยอด2ใบ เผือก อย่างนี้รอดไหม
ไอเขียวไว้1ใบแต่ยอดมันยังเผือกอยู่อะแล้วถ้าไอยอดเผือกมันยุบไปล่ะ
อ๋อ
ให้ยอด
ก็ยังไม่ควรใช่ไหม
ใช่ให้มันไล่เขียวขึ้นมาก่อนดีกว่านะ
อีกกรณีหนึ่งคือกิ่งด่างพี่เจฟ แต่ว่าใบออกมาเขียวหมดเลยถ้าสมมุติตัดชำมันจะกลับมาด่างไหมคะ
เหมือนกันครับไล่ไปก่อนครับคุณเลี้ยงไว้14-15ใบอ่ะคุณก็มีตัวเลือกเป็น10ใบที่มันจะกลับมาด่างมาสวย
อืม
เพราะฉะนั้นเลี้ยงไว้หลายๆใบนะอย่าเพิ่งไปรีบนะ
พี่เจฟเห็นว่า สมควรกี่ใบถึงจะเหมาะแก่การตัดคะ
10ใบขึ้นไปอ่ะ อันนี้เป็นตอนะครับซึ่ง ผมตัดใบนี้ออกนะเพราะว่ารู้สึกว่าเกะกะนะแล้วก็ใบมันเริ่มมีปัญหาแล้วก็เลยตัดทิ้งไปนะครับรดน้ำได้เลย แต่ว่าตอเนี่ยคือไม่ต้องอบนะอันนี้วางไว้ข้างนอกอย่างนี้ได้เลยนะครับ
อ๋อตอคือไม่ต้องอบยอดแล้วยอดต้องอบไหมคะ
ยอดสับไหมยอดอบมันเป็นแค่รากอากาศไงอันนี้มีรากฝอยๆแล้วคือไม่ต้องอบถ้าอบมันจะเน่า
ยอดอบใช่ไหม อืม เห็นเครื่องปลูกพี่เจฟไม่เหมือนกัน
ใช่ตอก็คือใส่เครื่องปลูกแบบที่เราผสมสำเร็จแล้วนะครับหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์เปลือกสนดินญี่ปุ่นนะครับคือเอานี้ลงปลูกได้เลยนะครับก็ทิ้งไว้เลยยาวๆแห้งๆนะครับแห้งๆคืออันนี้ไม่ต้องรดน้ำเลยเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์
แล้วก็ไม่ต้องรองน้ำด้วยถูกไหมคะ
ไม่ต้องเนี่ยมันมีเราให้ความชื้นไว้ ที่ถาดอยู่แล้วเนี่ยข้
ชำเป็นเพอร์ไลท์ล้วนเหรอคะพี่เจฟ
อ ใช่ถูกต้องครับเพอร์ไลท์ล้วน
อ่ะ ไม่งั้นถามเลยเพื่อนๆถามว่าเพอร์ไลท์อย่างพี่เจฟเนี่ยคือชำได้กับไม้ทุกแบบไหมอ่ะ
ถ้าเป็นฟิโลนะครับแทบจะทุกแบบนะเป็นฟิโลแบบเนี้ยคือเป็นไม้เลื้อยครับ
หมายความว่าชำด้วยเพอร์ไลท์ล้วนๆเหรอคะ
คือ ใช่ถูกต้อง
สมมุติถ้ามันเป็นข้อเปล่าอ่ะพี่เจฟใช้เวลาชำนานไหมคะ
นานครับคือถ้าใช้เร่งรากก็อาจจะเร็วนะแต่ว่าคือถ้าไม้ข้อเปล่าเนี่ยก็จะแบบว่าช้าหน่อยนะครับแต่อบก็แทงตาแล้วนะมีหลายอันที่เราอบแล้วก็แทงตาแล้วนะ
อืม ไอ้วัสดุปลูกแบบที่เราทำอย่างเงี้ย คือเพื่อนๆสงสัยว่ามันสามารถรดน้ำได้บ่อยแค่ไหน
มันลดได้ก็ต่อเมื่อรากดีนะครับถ้ารากดีลดได้ทุกวันนะแล้วก็มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่บ้านเราด้วยนะครับคือถ้าเนี่ยอย่างของเราเงี้ยลองน้ำไว้ชื้นๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ไม่ต้องลดเลยก็ได้งั้นผมเลยมาเนี่ยไอ้สองยอดเนี้ยที่เราทำไปถูกไหม
ใช่คลิปที่แล้ว
โอเคคลิปที่แล้วนะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นอ่ะยังไม่ได้รดน้ำเลย
อ๋อ
เลี้ยงไว้อย่างนี้แล้วให้ดูนะครับที่บอกว่ารากเนี้ยมันดำๆแล้วมันจะเสียหายจำได้ไหม
อืม
มันก็จะแห้ง
อ๋อนี่คือมันแห้งใช่ไหม
มันแห้งเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกว่าเอ้ยรากดำช้ำๆแฉะๆมีโอกาสที่มันจะเน่านะเนี่ยเน่าแล้วนะครับซึ่งถ้าเราไปรดน้ำอีกก็จะยิ่งเน่านะ
อ๋อก็แต่อย่างเงี้ยมันก็จะแห้งไปใช่ไหมคะ
อย่างนี้ เลี้ยงไว้เฉยๆนะเดี๋ยวมันก็จะแห้งเอง เล็กนะนี่ก็ยังไม่ได้รดเลยเห็นไหมว่าแห้งแก๊ก
แต่ว่าน้องคือโอเคมากเลยนะ
ไม่คือด้านล่างเราเป็นความชื้นอยู่แล้วนะครับคือเขาต้องการแค่ความชื้นนะเห็นไหมถ้าเราไปอัดน้ำรากก็น้อยอัดน้ำยิ่งอัดยิ่งเน่านะ
แล้วก็คือจากนี้ก็คือเอาเข้าอบเลยใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่เอาเข้า
วิธีการเตรียมตู้ก็
เรียบร้อยแล้วใช่ถูกต้องเรียบร้อย
มีอยู่แล้วเนาะ คลิ ปมีอยู่นะคะ
แล้วเลย
ต้องใช้เวลาอบ นานเท่าไหร่
แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าสำหรับเรานะเห็นรากเดินขอบกระถางเห็นตาแทง เราก็จะเอาออกเลย เพราะว่า พอรากออกมาแล้วเห็นตาแทงแล้วเนี่ยมันมาต่อข้างนอกจะเร็วกว่า
หลายคนสงสัยว่า พื้นตู้อบควรจะเป็นอะไรรองพื้นตู้อบดี
ทรายอย่างเดียวเลยครับ
มีเพื่อนๆสงสัยว่าใช้เป็นหินได้ไหมคะ
หินภูเขาไฟก็น่าจะได้นะครับ
แล้วมีอะไรบ้างที่ไม่ควรทำเป็นพื้นตู้อบคะ
โอ้ผมเห็นคนใส่มะพร้าวสับนะสำหรับเราผมว่ามันไม่ดีนะครับเป็นที่เกิดของเชื้อรานะครับถ้าคุณจะใช้เพิ่มความชื้นแค่เติมน้ำลงไปในถุงหรือที่อบก็พอนะครับ
ก็แสดงว่าถ้าไม่มีทรายก็ไม่ต้องใส่พื้น แต่ว่าให้ใส่น้ำในถ้วยเพื่อคงอุณหภูมิไว้เพื่อคงความชื้นไว้ถูกไหมคะ
ถูกต้องตู้เสร็จนะครับก็คือว่าเติมน้ำเลย เนี่ยเราจะฉีดไปที่ใบอย่างนี้ก็ได้นะฉีดไปเลย
อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วเลย
ได้เลย ถูกต้องนะครับ
ค่ะขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามแถมให้หน่อย มีเพื่อนๆสงสัยว่าเวลาที่อัลโบเขาอ่ะใบเขาไม่สดชื่นเลยใบเขาไม่ตึงเลยเขาควรจะต้องทำยังไงให้ใบมันกลับมาสดชื่นนะคะ
ว่ามา
มีสาเหตุและวิธีแก้ไขปัญหายังไงบ้าง
ใบไม่ตึงให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับรากมีปัญหาครับ ยิ่งใบยิ่งตกนะครับรากมีปัญหาหรือไม่ก็แห้งไปครับถ้าให้สดชื่นก็คือว่าเช็ครากครับสำหรับไม้ที่อยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะ แต่ถ้าไม้ที่อบเนี่ยใบไม่ตึงนะครับ ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าน้ำน้อยเกินไปครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเน่าเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราใช้กระถางใสใช้เพอร์ไลท์ล้วนมันจะค่อนข้างจะไม่เน่านะค่อนข้างจะไม่เน่านะแทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์เน่าเพราะมันไม่มี วัสดุอะไรที่มันย่อยสลายได้เพื่อ วัสดุอะไรที่มันย่อยสลายได้ก็จะมีจุลินทรีย์หรืออะไรแบคทีเรียหรืออะไรที่มันย่อยสลายพวกเนี้ยมันก็มาย่อยรากเรานะครับแต่ถ้าเราเป็นเพอร์ไลท์ล้วนเนี่ยมันก็ไม่สามารถมีอะไรมาย่อยสลายรากเราได้นะครับซึ่งถ้าใบตกในถ้าเป็นเพอร์ไลท์ล้วนอย่างเรานะครับถ้าใบห่อนะครับก็แสดงว่าแห้งเกินไปในตู้อบก็อาจจะเติมน้ำไปเลย
ค่ะ
นะครับหรือว่าในถุงก็อาจจะ ดูครับไม่ให้มันแห้งครับให้น้ำมี ล่างๆถุงหรือตู้อบหน่อยๆนะครับก็คือให้มันชื้นไว้นะครับ
โอเค
แค่นั้นเองนะครับซึ่งใบมันก็จะตึงขึ้นมานะถ้าเราอบแล้วถ้าใบไม่ตึงถ้าเราอบใต้ชายคาก็มีโอกาสที่มันจะไม่ค่อยตึงครับ ถ้าอยากให้ตึงก็ต้องไปอบใต้สแลนที่มันมีแสงถึงก็จะตึงดีเหมือนกันนะครับ
โอ้โห รอบนี้ได้เห็นวิธีการตัดชำอัลโบแบบใหม่ แถมพี่เจฟยังตอบคำถามได้แบบตรงจุดสุดๆ แล้วก็เข้าใจง่ายมากๆนะคะ น่าจะช่วยคลายปัญหาของเพื่อนๆไปได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ใครที่ยังมีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้เราทำคลิปอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะคะ และหากใครสนใจวัสดุปลูกสำหรับฟิโล แล้วก็ตระกูลมอนเซล่าเนี่ยนะคะ สูตรของพี่เจฟก็สามารถสอบถามเข้ามาทางไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ใช้ง่ายใช้ดี แถมยังลดฝุ่นด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากติดตามเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปเราด้วยนะคะทุกคน และพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ดูกันจนจบสวัสดีจ้า